ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ที่จริงแล้วคิวเขาเป็นห่วงคุณมากจริงๆนะครับ ถ้าคุณแสดงให้เขาเห็นว่าจริงๆแล้วคุณก็เข้าใจความรู้สึกของเขาว่าทุกอย่างน่าจะดีขึ้นนะครับ
ผมควรจะเริ่มจากตรงไหน
เดี๋ยวผมกลับไปลองคุยกับคิวให้นะครับ
มาหาน้องทำไมไม่ปลุกกูวะ
ก็เห็นหลับสบายอ่ะ ไม่อยากกวน
แล้วนี่ไม่เป็นไงบ้างเนี่ย
พักอีกนิดหน่อยก็คงออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว
ดีแล้ว
อ่ะ แบบนี้นะ คนละครึ่ง
ต่อจากนี้ก็แบบนี้แหละ พี่มินจะไม่ยอมทิ้งอะไรเพื่อแม่เราใช่ไหม
อืม
กู๊ดบอย
Good boy
<laughs> ขอบคุณมึงมากนะที่อยู่ข้างกูอะพอมีมึงเข้ามาชีวิตกูง่ายขึ้นเยอะเลย
วันนี้กูยังไม่ทำอะไรเลยนะมิน
ทำแล้ว
ทำอะไรอ่ะ
แค่อยู่ข้างๆกูไง เมื่อคืนกูได้คุยกับพ่อมึงด้วยนะ ดูเหมือนว่าเขาอยากจะปรับความเข้าใจกับมึงจริงๆ
กูไม่มีอะไรจะพูดกับเขาแล้ววะ
คิว ที่เมื่อวานกูคุยกับพ่อมึงนะ เขาอยากปรับความเข้าใจกับมึงจริงๆนะ มึงลองให้โอกาสเขาอีกสักครั้งเถอะ เพราะว่าเขาก็รักมึงไม่ต่างอะไรกับที่มึงรักเขานั่นแหละ
พ่ออยู่ที่บ้านไหม คิวอยากกลับไปคุยด้วย
หลังจากที่คุณยาดาเมธาธิวัฒน์ได้เข้ามอบตัวกับทางตำรวจแล้ว วันนี้ทางสำนักงานตำรวจก็ได้มีคำสั่งให้พลตำรวจตรีคชายืนยงวิสุทธิ์รองผู้บังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติดผู้รับผิดชอบคดีโกดังซุกเฮโรอีนพักงานชั่วคราว หลังจากที่มีภาพถ่ายการนัดพบของคุณยาดาเมธาธิวัฒน์กับพลตำรวจตรีคชายืนยงวิสุทธิ์ทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่โปร่งใสในการทำคดี ขณะเดียวกันทางฝั่งของคุณยาดาเมธาธิวัฒน์หลังจากที่ถูกฝากขังในเรือนจำได้ไม่นาน ช่วงกลางดึกของคืนวันนี้ก็มีอาการปวดท้องอย่างรุนแรง โดยแพทย์ของเรือนจำวินิจฉัยว่ามีเส้นเลือดตีบในกระเพาะอาหาร ทางแพทย์จึงลงความเห็นว่าต้องทำการรักษาอย่างเร่งด่วน
ในข่าวนี่
ไปที่โรงพยาบาลอย่างทันที
เรื่องจริงเหรอพี่
ซึ่งตอนนี้ยังพักรักษาตัวและอยู่ในความดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอย่างใกล้ชิด
ขอโทษนะครับ มีใครอยู่ข้างในไหมครับ
สารวัตรเดชมาหาผมที่บ้านมีเรื่องอะไรเหรอ
ผมจะพาตัวท่านไปหาลูกชายของท่าน ตามคำสั่งคุณยาดาครับ
นี่นายเองก็เป็นพวกเดียวกับมันเหรอ
เชิญครับท่าน
รับสายดิวะคิว
แค่มีมือเธอที่คอยสัมผัสเป็นหนึ่งคำบอกรักที่ผูกใจของเราเอาไว้ด้วยกันแค่จากนี้ไปเราไม่ปล่อยมือให้เป็นคำสัญญาว่าทุกวินาทีจากนี้จะมีแค่เราจะมีแค่เรา
คิว คิว พี่เสือ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ คิวบอกผมว่าคิวจะกลับบ้านแต่ผมติดต่อคิวไม่ได้เลย
ฉันคิดว่าคุณคิวน่าจะโดนพวกของยาดาลักพาตัวไปอะ คุณคชาก็หายไปเหมือนกัน ฉันติดต่อไม่ได้เลย จะไปไหนอะ
ผมจะไปหาพี่เจมส์ ผมว่าพี่เจมส์รู้ว่าพวกยาดาอยู่ที่ไหน
งั้นไปรถฉัน
คุณโดนตำรวจจับไปแล้วไม่ใช่เหรอ ออกมาได้ยังไงเนี่ย
ยังก่อน ยังไม่ถึงเวลา ฉันรอให้พ่อแกมาพร้อมกันที่นี่ จะได้ตายพร้อมกันทีเดียว
พ่อผมไม่มีทางมาที่นี่หรอก
ฉันก็เลยต้องใช้ทริคนิดหน่อย เพื่อพาพ่อแกมาที่นี่
แก เฮ้ยไป
แกสองคนเฝ้ามันไว้ให้ดีจนกว่าพ่อของมันจะมาส่วนที่เหลือตามฉันมา มาดูเรื่องขนย้ายสินค้าให้เสร็จ
ไปเว้ย
พี่เสือ พี่แม่งเท่ว่ะแฝงตัวเป็นสายตำรวจมาทลายบ่อน แต่เอาจริงๆป่ะพูดก็พูดนะพี่ เหมือนผมอะมีเซนส์นิดๆนะเว้ยเพราะพี่หน้าเป็นคนดีเนี่ยแบบ พลังแห่งความดีแบบออร่าสีขาวไม่ออกอะ
พี่เจมส์ ได้เรื่องอะไรเกี่ยวกับคิวบ้างไหมเนี่ย
โห ได้อยู่วะ มึงถามใครเนี่ย เนี่ย เมื่อสองสามวันก่อนอะเห็นว่าพวกลูกน้องเก่าของยาดามันขนของหนีภาษีกับพวกยาเสพติดไปไว้ที่โกดังเตรียมตัวหนีออกนอกประเทศละ แล้วเนี่ย หายเมื่อเช้า แต่กูว่านะไอ้การที่มันมามอบตัวแล้วจู่ๆก็ป่วยหนักเข้าโรงพยาบาลเนี่ยต้องมันแผนพวกมันแน่เลยวะ เพราะพวกมันอะแบ็คใหญ่ ไม่มีทางยอมติดคุกง่ายๆอะ
แล้วพี่พอรู้ไหมว่าโกดังมันอยู่ที่ไหน
มิน มึงมาสอนกูแก้มาเชือกหน่อยดิ กูเห็นตอนมึงทำแล้วมันเท่ดีอ่ะ
นี่ ให้เราทำมือให้เป็นแบบนี้ก่อน แล้วเราก็ถู มันจะมีช่องว่างเกิดขึ้นพอเราถูไปเรื่อยๆแล้วทำมือให้มันเล็กลงมันจะค่อยๆไหลออกมา
เฮ้ย มันหายไปไหนวะ
คิวไม่ต้องกลัวนะลูกเรื่องร้ายๆมันจะไม่เกิดขึ้นกับครอบครัวเรา
ผมไม่อยากเสียพ่อไปอีกคนหนึ่งแล้ว